นี่เปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอือหือนี่นะ นี่ให้ดูโหตักแบบรวดเร็วทันใจ โอ้ยเร็วมากนะ
ต่ออะไรพี่กัน
นี่ฮะ ปุ๊บปั๊บไปแล้ว อือหือมันจริงๆร้านนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปะ นี่นะลีลานี้นะครับ ทางพี่ก็บอกว่าตั้งแต่ ประมาณสี่โมงเย็นยันปิดร้าน <laughs> นะ ไม่ได้หยุดนะ ตอนนี้คิวคิวเตลิดสองร้อยไปแล้วนะตอนนี้ นี่นะเขา เขาเขาทำเร็วนะผมต้องมาขอดูลูกค้าเขาเยอะ <laughs> นี่เสร็จแล้วนะ
อันนี้จะเป็นหมูกุ้งธรรมดา
อันนี้เป็นหมูกุ้งธรรมดานะสวัสดีครับ puklak Channel นะวันนี้ puklak Channel เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับตลาดเจ็ดร้อยไร่สัตหีบเดี๋ยวให้ดู <laughs> นี่ก่อนเพราะว่า ร้านนี้ไม่ธรรมดานะให้ดูลีลาจาก นี่นี่ลีลาพ่อค้า สวัสดีครับเดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยนะ
ได้ครับพี่ตามสบายเลย
แล้วก็ที่สำคัญให้ดูนี่นี่นี่ให้ดูเตาโอ้โหนี่เปิดมุมกว้างให้ดูหน่อย นี่ โอ้โห ทำไม่หยุดเลยแบบรัวๆนะครับ โน่โน่โน่อันนี้ใส่กล่องอย่างดีเลยนะครับ นะก็เดี๋ยว เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมกรรมวิธีการทำแล้วก็ดูลีลาพ่อค้ามันๆกันนะว่า เป็นยังไงนะครับทำรัวๆทำเร็วๆนะ <laughs> ทำแบบ อันนี้เรียกว่า high speed <laughs> นะไปเลยเดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับ นี่เปิดเปิดปุ๊บปิดปั๊บนี่ <laughs> นี่ให้ดูโหตักแบบรวดเร็วทันใจ เดี๋ยวนะผมดูห่างๆก็ได้อะตามไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่อะไรพ่อค้าแบบโอ้ยเร็วมากนะ
สั่งได้เลยนะครับ
สั่งสั่งได้เลยนะครับออเดอร์ด้านนี้ได้เลยนะครับ <laughs>
ต่ออะไรพี่กัน
นี่ฮะ ปุ๊บปั๊บไปแล้วนะนะ
ต่อด้วยกุ้งพิเศษจ้ะ
นี่เปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอือหือนี่นะ ตามไม่ทันจริงๆ อันนี้อันนี้ทำอะไรอ๋อทำวุ้นเส้น
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาให้นั่นก่อน
นี่นะโอ้โหแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ที่สำคัญอันนี้ยกต้นให้เลยนะ <laughs> ผักชี
ผักชีนี่จัดกันเต็ม
เต็มเต็มนะโอ้โหแบบจัดให้ทั้งต้นนะไม่ต้องกลัวนะครับ นี่โอ้โหลีลาแบบ สั่งได้เลยนะครับออเดอร์ด้านนี้นะครับ
ส่วนรายการได้เลยอ่าบอกได้เลยครับหมายเลขอะไร
คิวที่หนึ่ง แปดแปดนะครับ <laughs> ก็
วันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าคิวสองร้อยสองร้อยยี่สิบแปดคิว
สองร้อยกว่าคิว สองร้อยยี่สิบแปดคิว
แต่ถ้าหมดปุ๊บจะย้อนกลับมาที่หนึ่งเหมือนเดิม
อ๋อ นะครับ ก็ สองร้อยกว่าคิวนะก็ลองคำนวณดูว่ากี่หม้อ <laughs> นะ
เนี่ยของเรา พี่จ๋าจดรายการด้านนี้เลยครับขออนุญาตจะ
อ่าด้านนี้เลยครับจดรายการด้านนี้เลยนะครับ
การมีอะไรต่อป่ะ ธรรมดาเนาะ หนึ่งเก้าเก้าเลยใช่ไหม
ฮะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าแล้วเหรอ
หนึ่งเก้าเก้าแล้วครับ
หนึ่งเก้าเก้าแล้วนะครับ
เองบอกได้เลยจ้ะหมายเลขอะไรจ๊ะ หนึ่งแปดเก้ามารับแล้วครับ
อ่าด้านนู้นเลยครับด้านนู้นเลยนะครับ ก็สนนราคาอยู่ที่อ่านี่เลยนะครับ ธรรมดาหกสิบบาทพิเศษหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ถ้ารวม ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมตามไม่ทัน <laughs> อันนี้จริงๆจริงๆเออยืนมุมนี้ก็ได้อ่านะ
การจดรายการด้านหน้านิดนึงจ้า จ้า เดี๋ยวกลับมาเอาได้เลยจ้า ด้านนั้นต่ออ่ะ จดรายการได้เลยครับพี่
นี่อันนี้เสร็จแล้วนะไปแล้วนี่นะครับ
จดรายการเลยครับพี่
จดรายการได้เลยนะครับ
ต่อธรรมดาต่อพิเศษใช่ไหม
มันจริงๆร้านนี้โป๊ะปะโป๊ะปะ
สั่งได้เลยครับขออนุญาตจดรายการด้านหน้านิดนึงนะ
จดจดรายการด้านนู้นเลยครับ
ธรรมดาหกสิบจ้า
หกสิบกับหนึ่งร้อยบาทครับ
หกสิบบาทธรรมดากุ้งหมึกค่ะกุ้งหมูค่ะ ตอนนี้เหลือกุ้งกุ้งกุ้งอย่างเดียวจ้าค่ะค่ะหกสิบบาท ไหนละเราต้องจดใช่ไหมพี่ตั้งของได้เลยค่ะ พี่เอาแบบไหนธรรมดาหรือพิเศษธรรมดา บาท
ของพี่ก็ต้องของพี่ธรรมดาใช่ไหม ขอผักด้านหน้าหน่อยจ้า
ถุงละยี่สิบบาทจ้า กัปตัน
นี่อันนี้เติมผักหมดแล้วนะอันนี้เติมก่อนนะครับอันนี้เป็น ตั้งโอ ตั้งโอนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นผักชี อันนี้เป็นขิงป่ะ เป็นขิงเป็นอ่ากระเทียม หอเห็ดหอมนะครับแล้วก็วุ้นเส้น
ขออนุญาตตัวจดรายการ
นะครับ
ด้านหน้านิดนึงจ้า
จดด้านนี้เลยเลยนะครับ
เจ๊จำให้มามามาหมายเลขบัตรด้วยเนาะ รับคิวน้องมาเลยจ้า สั่งแล้วบอกหมายเลขมาจ้า
มาด้านนี้เลยจ้า
เจ๊หมู
นี่นะอันนี้อันนี้ของของพี่ขายวันไหนบ้างครับเนี่ยที่นี่
อ่าพฤหัสกับเสาร์ครับ
พฤหัสกับเสาร์นะครับ
พฤหัสกับเสาร์สองวันครับ
เริ่มประมาณสามโมง
อ่าสี่โมงผมมาถึงนี่สี่โมง
สี่โมง สี่โมงก็
ก็
อร่อยได้ก็ตอนห้าโมงประมาณ
อ่า ครับผม
นะครับก็ประมาณนี้นะ
จ้ะ
ประมาณห้าโมงนะก็มา
ก็ไม่เกินสองทุ่มก็หมดละ
ไม่เกินสองทุ่มก็หมดแล้วต้องรีบมาด้วย
ช้าอดหมดแน่นอน
<laughs> นะช้าหมดอดนะครับ
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ครับออเดอร์ด้านนี้ได้เลยนะครับ โอ้โหนี่ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่หยุดเลยนะครับ ไอ้ทำกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่หยุดเลยนะ
สั่งได้เลยนะเหลือไม่มากแล้วจ้ะ จากธรรมดาจ้ะ เองสั่งได้เลยนะคะเหลือไม่มากแล้วนะจ๊ะ
สั่งได้เลยนะครับ
จ้า หมูนะ ได้ค่ะอ่าหมูเดินพี่การ อะไรนะ
<laughs> ปุ๊บปั๊บ อ่า stop โดนเอาเองนะไม่ทัน <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดมุมกว้างนะ <laughs> ไม่ทัน
เอากล่องวางให้ด้วยสิจะได้รู้มันนั้นไม่รู้มันมีอะไรบ้าง
นี่นะลีลานี้นะครับ ทางพี่ก็บอกว่าตั้งแต่ ประมาณสี่โมงเย็นยันปิดร้าน <laughs> นะ ไม่ได้หยุดนะ ตอนนี้คิวคิวเตลิดสองร้อยไปแล้วนะตอนนี้
ครับ ครับสองร้อยนะครับ
นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาผมชอบพี่เขามากเลยมันมากนะ <laughs> นะผมถ่ายมาพันกว่าคลิปนี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบโหผมถ่ายแล้วผมมีความสุขมากมันมาก นะแบบโอ้ ไม่ได้ดูอาหารนะดูดูลีลาพ่อค้าเนี่ย
ได้รับฉายาอีกฉายาหนึ่งนะไอ้หนุ่มพันมือด้วยนะ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มพันมือนี่นี่นี่ดูนะตอนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่นะ เดี๋ยวผมขอขอดูหน่อย
ครับ
นี่นะเขา เขาเขาทำเร็วนะผมต้องมาขอดูลูกค้าเขาเยอะ <laughs> นี่เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้หมูนะอันนี้หมู
อันนี้อันนี้เป็นหมูนะครับ
หมูครับหมูล้วน จะมีกุ้งธรรมดากุ้งพิเศษแล้วก็มีหมูล้วน
อ่ามีหมูล้วนนะครับนี่นะโอ้โหนี่นี่
มีการที่สามแล้วมีอะไรป่ะ หมดแล้วใช่ไหม ขอกล่องด้วยแล้ว กล่องธรรมดาจ้า
มีพิเศษกุ้งรวมหมดแล้วใช่ไหม
พิเศษกุ้งอย่างเดียวเลยไม่มีรวมแล้ว อันนี้จะเป็นหมูกุ้งธรรมดา
อันนี้เป็นหมูกุ้งธรรมดานะครับอันนี้คือหกสิบบาท
ครับ หกสิบบาทครับ
อ่าอันนี้อันนี้หกสิบบาทนะครับนี่นะโอ้โหนี่
มีกุ้งพิเศษใช่ไหม มีกุ้งพิเศษ ตัวเองตัวเองตอนนี้หมึกหมดนะแต่เป็นพิเศษกุ้งได้อย่างเดียว สองเหรอ การเปิดเปิดบนเล็กหน่อยจ้ะ
นี่นะโอ้โหนี่ให้ดู
สั่งได้เลยนะเหลือไม่มากแล้วนะจ๊ะ
สั่งได้เลยนะครับเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะ
ไม่ถึงสิบหม้อแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่ถึงสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทุ่มเดียวหมดแล้ว
ทุ่มเดียวหมดแล้วนะวันนี้นะ อย่ารีรอต้องรีบสั่งนะเดี๋ยวอด <laughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดู มุมนี้เดี๋ยวผมให้ดูลีลาพ่อค้ามันๆก่อนนะ
สั่งได้เลยนะครับพี่ สั่งได้เลยนะจ๊ะ หมดแล้วยังหมดแล้วนะ
นี่ฮะ
สั่งได้เลยนะครับพี่
สั่งกันได้เลยนะครับออเดอร์ด้านข้างนะครับ ตอนนี้คิวคิวไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ทะลุสองร้อยกว่าแล้ว
สองร้อยกว่าไปแล้วนะครับคิวตอนนี้นะ แล้วก็ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับ จดบ้างไม่จดบ้างใช่ไหม อ๋อไม่ใหม่ไม่ไม่มีเวลาจดเลย <laughs> นะ อ๋อ อ่า
ที่เขาจดนานร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วไอ้ที่ไม่จดยังไม่รู้เท่าไหร่เลยค่ะ
นะไอ เดี๋ยวนะที่ที่จดคิวมาตอนเนี้ยไปที่ร้อยเก้า ร้อยสองร้อยกว่าแล้วนะจริงๆ ครับ
จริงมาสองร้อยกว่าแล้ว
อ่าแล้วก็อันนี้คือลูกค้าเดี๋ยวมารับนะครับโอ้ตอนนี้ สุดจริงแล้วก็ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มเดียวนะหมดแล้วเนี่ยนะครับ
ทุ่มเดียว
ต้องรีบมานะฮะ
วันนี้ไม่ถึงสองทุ่มแน่นอน
ไม่ถึงสองทุ่มนะครับนี่เลยนะ อ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak Channel ด้วยนะครับ puklak Channel เราก็จะมาหาของอร่อยนะตามท้องตลาดตาม street food ถนนคนเดินนะครับอย่างเช่นคลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดเจ็ดร้อยไร่นะครับชลบุรี นะครับ ก็พามาดูนี่เลยนะ อ่าพ่อค้าพันมือ <laughs> นะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ puklak Channel ครับ
นี่เดี๋ยวพี่ตรวจในนี่นี่ผมทำเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาอนุญาต